อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ โอเคเอานะครับสวัสดีผมกราบผม newzkung นะครับผมวันนี้ก็ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากนะจากคลิป Mobile Legends ที่ผมเล่นแข่งที่โดนเนเลท้ามาผมพ่ายแพ้เนเลไปนะผมเพราะฉะนั้นก็เลยโดนลงโทษด้วยการต้องกินบะหมี่มาม่าเกาหลีนั่นแหละนะครับผมก็เนื่องจากว่าคลิปนี้ต้องใช้เวลาทำแป๊บเดียวก็เลยจะไม่มีอะไรพิเศษมากเท่าไหร่นะครับผมก็ผมได้ทำการซื้อ มาม่าเกาหลีมาแล้ว ซึ่งติดปัญหานิดนึงตรงที่ไอเนี่ย มันมีมดขึ้นมากเลยผมจะไม่แน่ใจว่ามันจะเจออะไรใต้นี้จะมีมดเยอะขนาดไหน <laughs> คืออ่ะแต่คลิปบอกว่าพิสดารเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนจากแค่ ให้มันพิสดารปกติก็คืออาจจะมีมดในนี้ด้วย <laughs> ผสมเข้ากับที่ผมได้จากตอนที่คุยกับน้องไม้น้องไม้บอกว่าคือตอนแรกผมจะเอาแบบใส่มะเขือเทศผมก็เตรียมซอสมะเขือเทศไปเยอะนะเนี่ย พวกเนี้ยไว้เผื่อใช้งานแต่ที่สำคัญเลยก็คือว่า น้องไม้ได้แนะนำสิ่งนี้มานะผม เราจะได้ดู challenge การกินที่ไม่ใช่เผ็ดเพราะผมกินเผ็ดไม่ได้ผมต้องทำแบบที่ใช้ ให้มันเปรี้ยวและ ไม่ได้เปรี้ยวธรรมดาเปรี้ยวด้วยดอยคำ ซึ่งไม่รู้จะรสชาติเป็นไงผมไม่เคยทำมาม่าด้วยดอยคำผมใช้น้ำนี่แทนน้ำปกตินะดูว่าจะสามารถจะทำให้รสชาติอร่อยได้หรือไม่แล้วกันนะครับผมแล้วก็ใส่ผงปรุงมาม่าไปแทนผงปรุงของไอตัว นี่นะแล้วดูซิว่าจะรอดหรือไม่นะผมคือมันมีปัญหาตรงที่มันมีรูอ่ะคือไม่รู้ว่ามันมดมันกัดหรือเปล่านะทำให้มีมดไต่ออกมาเต็มเลยช่างมันเถอะเอาว่าไปซื้อใหม่ไม่ทันแล้วนะผมก็เอานี่แหละนะไปลองใช้ดูนะว่าจะ work หรือไม่นะผมไปมันเป็นยังไงวะข้างในเนี่ย โอเค มดไม่มีนะ ได้อยู่น่าจะได้อยู่นี่นะผมโอเค ก็ไม่มีมดนะมีนิดหน่อยมีบ้างนิดนึงนะผม มีอยู่ข้างล่างๆบ้างแต่ไม่เป็นไรเราจะให้มันโดนน้ำแล้วก็ให้มันเป็นส่วนประกอบหนึ่งของอาหารของเราแต่คือใหญ่ดีอะ ใหญ่มากเลยอะ คือเหมือนโดนเนี่ยสังเกตดูนะมีส่วนที่โดนกินไปแล้วแต่มดโคตรเลิศ นี่นะ โอเคจะมีผงเผ็ดวันนี้ผมจะไม่ใช้ผมจะใช้ดอยคำแทนนะผม แล้ว โอเคจะมีอันนี้ฮะผงเผ็ด อ่ะ แล้วนี้คือสาหร่ายนะอันนี้สาหร่ายกินน่าจะกินได้แต่ผงเผ็ดน่าจะขอบายใช้ดอยคำกับซอสมะเขือเทศแทนแล้วกันนะครับผมโอเคเราเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมไปโอเคมาเราพร้อมที่จะทำอาหารกันแล้วนะครับผมทำมาม่าเกาหลีแล้ว ดูที่ว่าจะ work หรือไม่อ่ะก่อนอื่นก็เสียบปลั๊กก่อนนะผมแล้วก็ตั้งไฟเปิดเครื่องโอเค ตั้งสักประมาณ โอเคลดมาหน่อยหนึ่งแล้วก็อ่ะลองดู <laughs> ว่าจะ work ไหมวะไม่แน่ใจ คือได้แทนน้ำมันก็ได้นะได้แทนน้ำเลยก็ได้ โอเค อันนี้คือซอสดอยคำนั่นเองนะครับผม เละหน่อยเดี๋ยวค่อยจัดการเคลียร์ ขออนุญาตชิมรสชาติแป๊บนึงนะรสชาติดอยคำ ไม่กระเทศจ๋าเลยโอเคเดี๋ยวตั้งไฟเบาๆก่อนเดี๋ยวผมว่าเติมอีกสักอันนึงน่าจะให้เต็มที่เลยกันนะสองเอาไหนก็ซื้อมา2ขวดแล้ว <laughs> ซื้อมา2กระป๋องแล้ว โอเค นี่แหละใช้แทนน้ำเปล่าเลยปกติคือใช้น้ำเปล่าในการทำไงอันนี้ก็แค่เปลี่ยนเป็นดอยคำ <laughs> 2กระป๋องเต็มๆนะครับผม เนี่ยปริมาณนี้น่าจะได้อยู่ เราใส่น้ำนิดหน่อยไหมคือผมไม่แน่ใจว่ามันจะข้นมากหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะมากใช้ได้อยู่เลย ใส่น้ำนิดนึงแล้วกันนะน้ำนิดนึงโอเค ไม่งั้นมันจะดูมีแต่ซอสมะเขือเทศเกินไป เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มได้เริ่มได้เริ่มเดือดแล้วครับผม แต่คนให้เข้ากันนะเตรียมพร้อมก่อนที่จะใส่ สิ่งนี้ลงไป เพื่อผสมรวมรสชาติของดอยคำเข้าด้วยกันกับมาม่าเกาหลีนะครับผม โอเคพอเริ่มน่าจะเดือดแล้วปั๊บก็อ่ะลดไฟนิดนึงเห็นแล้วใส่มาม่าเกาหลีไป พลิกด้านหน่อยพลิกด้าน พลิกได้ไหมเนี่ย ไม่พลิกดีกว่าให้มันร้อยมันเข้าซึมเข้าในเนื้อได้ด้วยกันดีกว่าน่าจะได้อยู่วันนี้ไม่ต้องอะไรมากหรอกก็คือต้มเหมือนต้มมาม่าทั่วไปนะแต่นี่มันแค่มันจะ เนื่องจากปริมาณมันใหญ่กว่ามาม่าทั่วไปไง มันกัดน้ำไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่คือมันแดงเหมือนกับเป็นมาม่านั่นเลยนะเหมือนมาม่าเผ็ดจริงๆอ่ะแต่แค่ใส่ดอยคำแทนอ่ะ น่าจะ work นะผมว่าน่าจะ work อยู่ เดี๋ยวต่อไปผมปรุงมาม่าเอามาเผื่อไว้ใช้งานนะผม <laughs> มันจะสมเข้ากันไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็เอาว่าลองดูเชเต็มที่ ต่อไปก็น้ำมันด้วยน้ำมันมาม่านี่แหละ โอเคเราจะคนให้เข้ากันนะผม คนให้เข้ากัน มันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยมันก็แดงนะ สีมันได้อยู่ มันก็แดงแบบจริงๆถ้าเกิดแดงขนาดนี้ก็ลองว่าเป็นมาม่าเกาหลีก็ได้นะ อันนี้ไม่เผ็ดใช่ไหมอันนี้จะเป็นสาหร่ายมันอะ สาหร่ายน่าจะใส่ได้ไม่เผ็ดนะถ้าเผ็ดนี่ผมตายนะเนี่ย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผมได้บอกเลยมันโคตรแดงแบบแดงมหาศาลมาก ตามสูตรมันบอกว่าให้ ทำใส่ ซุปลงไปแล้วข้นประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วมันก็น่าจะได้แล้วล่ะ เวลาตักใส่จานแล้วครับผม ฮึบ โอเคไม่ต้องเอาน้ำออกแหละว่าน่าจะเนี่ยน้ำมะเขือเทศทั้งหมดของบริเวณนี้มันจะส่งผลให้ มันเข้ากันได้ดีมากโคตรเยอะเลย โอเคเรียบร้อยนี่คือมาม่าเกาหลีผสมดอยคำนั่นเองนะครับผมสีเหมือนเป๊ะเลยเหมือนกับมาม่าเผ็ดเป๊ะเลยโอเคถึงเวลาลงโทษสไตล์คนไม่กินเผ็ดนะครับผมด้วยมาม่าเกาหลีที่ เดี๋ยวนะ <laughs> ร้อนอ่ะคือมันร้อนมากเลยอ่ะก้นของไงเนี่ยมันร้อนมากเลย อ๋อสีแบบยังไงดีวะอันนี้ก็ <laughs> ไม่น่าเอาช้อนมาเลยโอ้โหหนักว่ะหนักมาก เยอะปริมาณคือเยอะแบบเยอะโคตรเพราะว่ามันมีทั้ง ไอ้มาม่าแค่140กรัมส่วนตัวมะเขือเทศอ่ะ200กรัม2เท่ากับ400กรัมนี่คือ500กรัม แล้วดูความเข้มข้นผมกลัวมันเทแล้วมันหกอ่ะนี่ว่า ดูโคตรเข้มข้นอ่ะ เนี่ยครับผมโอเคผมจะลองจับเวลาดูว่าผมจะกินในเวลากี่นาทีนะครับผม นี่นะพวกนี้ <laughs> เหมือนเลยโอ้โหดูควันเห็นควันไหมวะไม่แน่ใจว่าเห็นควันไหมแต่คือตอนนี้มันร้อนมากนะผมก็ใส่เนื้อไปด้วยสุดคือผมเนี่ยน่าจะประมาณเกินครึ่งกิโลอ่ะ แล้วตอนนี้ไม่ได้เปิดพัดลมไม่ได้เปิดอะไรเลยเพราะมันถ้าผมเปิดแล้วมันจะมีเสียงเข้าไงเพราะนั้นตอนนี้ผมจะทนร้อนแล้วก็กินร้อนๆนี่ไปนะครับผมแต่ตอนนี้หิวมากแล้วโอเคเพื่อให้เห็นมาม่าผมขอไปเอาไอ้ฐานมาลองกันนะผมสักครู่นะ โอเคประมาณนี้จะเห็นชัดขึ้นแต่แสงจะเข้าทางนี้อย่างเดียว <laughs> เพราะว่านี่คือหน้าต่างนี่คือข้างในบ้านนะครับผมโอเค น่าจะพร้อมแล้วแหละมันร้อนอยู่ดี <laughs> นะครับผมจะหันข้างกันนะจะได้เห็นหน้าหน่อยนะแล้วก็ <sighs> ยังร้อนอยู่เลยยังมีควันอยู่เลยอ่ะ เอาว่าจะเริ่มภายใน เร็วนี้นะผมพอดูเวลากันนะ3 2 1เริ่มอ่ะ เปรี้ยวมาก โอเคมันจะมีเนื้อด้วยนะ อร่อยดีนะแต่มันเปรี้ยวมากเลย ปกติคนกินมัน เขากินแล้วเช็ดปากเหรอมันเปื้อนไหมมันน่าจะเปื้อนอ่ะ ไม่แคร์ เส้นนุ่มมากเส้นอร่อยนะครับผม เขา challenge เขาห้ามกินน้ำปะ ทีนี้มันเปรี้ยวมากแล้ว เปรี้ยวเปรี้ยวโคตรเลย ขี้แตกแน่เลยวะ เปรี้ยวเปรี้ยวมาก ไม่ไหวเปรี้ยวมากเลย ห้ามกินน้ำปกติผมคนกินน้ำเยอะมาก แต่ต้องกินแล้วเดี๋ยวต้องกินแล้ว ไม่ไหวขอกินน้ำแป๊บนึง <laughs> เปรี้ยวโคตรเลย มันเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวจริงมันคือ เราคล้ายๆกับเป็นมาม่าเกาหลีแต่ว่ามันเปลี่ยนแบบเผ็ดเป็นเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวไปเลยอ่ะแบบ <coughs> อันนี้คือไม่ใส่มะนาวแบบความเปรี้ยวของดอยคำที่สุดยอดมากดีนะไม่ค่อยมีรสความเป็นน้ำดอยคำเต็มๆมีรสมะเขือเทศเยอะอยู่ มันไหลว่ะ ต้องบอกเลยว่าข้างล่างส่วนข้างล่างมันสุดยอดมากมันเปรี้ยวแบบ ซีดอ้า มันเปรี้ยวแบบซีดอ้าจริงๆอ่ะ เพราะว่ามันไปกองในก้นไง โอ้ไม่กล้ากินแล้ว โอ้ยมัน แซ่บในความเปรี้ยวอ่ะ กลัวเนี่ย ถ้าทำกินนี้จบเสร็จไปจะไม่กล้ากินของใส่มะเขือเทศเลยนะ เหมือนอยู่ไปอยู่ได้ในท้องอีกหลายวันเลยอ่ะ ไหลไหล challenge ไม่กินน้ำนี่น่าจะโหดไปไม่น่าไหว โอ้ my god เยี่ยมมาก แต่คือเส้นอร่อยนะเส้นนุ่มดี ไม่น่าคนดูติดใจ โอ้ my god โอเค ขอบคุณครับประมาณ3 ที 20ใช่ไหม3 ที 40อ่ะเนี่ย นี่น่าจะถือว่าเกลี้ยงแล้วปะน่าจะเกลี้ยงแล้วแหละนะครับ โอ้ my god ถ้าถามว่ารสชาติมันอร่อยไหมมันอร่อย ตามแบบของ มาม่าผัดซอสมะเขือเทศนะผม รสชาตินั้นเลยแต่คือมันแค่เปรี้ยวกว่ามาก แบบ เปรี้ยวมากจริงนะผม แต่ถามว่าจะกินอย่างนี้ไหมคงไม่แล้ว <laughs> โอเคครับผมเนี่ยคือ challenge การกินมาม่าเกาหลีพิสดารเวอร์ชันเปรี้ยวใส่ดอยคำนะผมขนาดนี้จะได้มีแสงเข้าผมว่าฝาก channel DSC Deksearch นะผมไปท้าทาย game Mobile Legends ต่อที่มันก็ที่ดีเลขมาท้าผมนะครับผมไปท้าต่อท้าคนหนึ่งแล้วก็ทำการถ้าเกิดใครที่แพ้ก็ทำเหมือนผมมาหา challenge ที่เกี่ยวข้องกับการลงโทษ ที่แซ่บหรือว่าเป็นทำอะไรก็ได้แล้วแต่ที่ต้องการนะกันนะผมโอเค ก็คงไม่กินมาม่าเกาหลีอีกต่อไปแล้ว อาจจะแค่กินก็คือกินแบบทำอร่อยๆให้กินเองอะไรอย่างงี้นะผมโอเคขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับผมเจอกันใหม่คราวหน้านะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย กินน้ำแป๊บเถอะ